สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ประภาทิพย์พันธิวานนท์นะคะ อาจารย์ประจำวิชาแผนกวิชาอาหารและโภชนาการ วันนี้จะมาแนะนำด้วยความภูมิใจแนะนำนำเสนอเลยก็ได้ค่ะ ว่าวันนี้เรามีของดีของเสาวภามานำเสนอท่านนะคะ คือขนมจีนน้ำพริก ขนมจีนน้ำพริกพอพูดถึงเนี่ย เครื่องปรุงมันเยอะแยะมากมาย จนใครก็บอกว่าไม่ไม่ทำแล้ว ซื้อกินดีกว่า หรือรอให้คนอื่นเอามาให้ทานดีกว่านะคะ แต่จริงๆแล้ววันนี้อาจารย์ประภาทิพย์จะมาแยกแยะ แล้วก็จะมาทำให้มันง่ายขึ้นนะคะ จะแยกเป็นหมวดหมู่เพื่อไม่ให้งง แล้วก็จะทำขนมจีนน้ำพริกได้อย่างง่ายดาย แล้วทำกินเองได้ที่บ้านด้วยนะคะ เริ่มต้นก็คือขนมจีนน้ำพริกของเรานะคะ ครูแยกออกเป็นสี่ สี่ตัวนะคะ แยกออกเป็นสี่ส่วนก็คือส่วนแรกที่เราจะต้องเตรียมทำเอาไว้ก็คือน้ำปรุงรส น้ำปรุงรสของเราจะประกอบไปด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปรี๊บ น้ำตาลทราย น้ำปลา แล้วก็เกลือนะคะ เราจะนำห้าชนิดนี้ใส่ผสมรวมกันในหม้อหรือกระทะก็สุดแล้วแต่ท่านนะคะ เราจะต้มให้เดือด พอเดือดเราจะยกลงแล้วก็พักส่วนผสมส่วนนี้ไว้ นะ หลังจากเราได้น้ำปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นนี้ขั้นตอนนี้ก็สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ที่บางคนไม่ทราบว่าขั้นตอนนี้นะคะ คือขั้นตอนของการเตรียมส่วนผสมหลักของขนมจีนน้ำพริกเลย เริ่มต้นตั้งแต่เราจะนำถั่วเขียวล้อเปลือกนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งเขาก็คือเรียกว่าถั่วทองนะคะ เราจะนำมาล้างน้ำ ล้างน้ำเพื่อให้ถั่วมีความชื้น แล้วเราก็จะนำมาคั่วไฟอ่อนๆ เพื่อให้ถั่วนั้นสุกเหลืองนะคะ แล้วก็หอม ก็จะได้ลักษณะถั่วเป็นแบบนี้นะคะ อีกอันหนึ่งที่เป็นส่วนผสมของเขาก็คือกะทิ ใช้กะทิสด ใช้หัวและหางกะทินะคะ มาผสมรวมกัน ถ้าเฉพาะหัวเนี่ยมันก็จะแตกมันมากไป เป็นมันมากไป เฉพาะหางความมันก็จะไม่พอนะคะ อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยชูรสก็คือกุ้ง ถ้าใครไม่ชอบกุ้งแพ้กุ้งก็สามารถที่จะใช้สันในไก่เข้ามาทดแทนก็ได้นะคะ เราจะนำส่วนผสมทั้งสามอัน สามอย่างที่ครูพูดไปนะคะ มาต้มรวมกันให้สุก เคล็ดลับของมันก็คือเราจะต้มถั่วกับกะทิให้สุกก่อน เพราะถั่วค่อนข้างจะสุกยากนิดนึงนะคะ ใช้เวลาประมาณสัก สิบห้า นาที พอถั่วสุกเราจะใส่กุ้งลงไปนะคะ พอได้กุ้งต้มกับถั่วแล้วก็กะทิให้สุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมากรองเอาน้ำออกแล้วก็โขลกหรือแม่บ้านยุคใหม่สมัยใหม่เราจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะโดยนำสิ่งที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนั่นน่ะเราจะมาพักให้เขาอุ่นหรือเย็นแล้วนำไปปั่น ไม่ให้ละเอียดนักนะคะก็จะได้ส่วนผสมหลัก ตัวนี้ไว้ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาดูซิว่าจะทำอะไรต่อไป ค่ะเมื่อกี้เราได้น้ำปรุงรสได้เครื่องผสมหลักแล้วนะคะที่มีกะทิต้มถั่วแล้วทีนี้ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ทำให้ขนมจีนน้ำพริกอร่อยได้เหมือนกันนะคะก็คือ เรียกง่ายๆว่าเป็นเครื่องแกงนั่นเองแต่เครื่องแกงของขนมจีนน้ำพริกจะประกอบไปด้วยหอมแดงกระเทียมแล้วก็รากผักชี นะคะวิธีโบราณของเราก็คือทำให้สุกโดยการนำไปคั่วนะคะคั่วไฟอ่อนๆให้เขาเหลืองหอมแล้วเราก็จะนำมาโขลกนะคะขาดไม่ได้คือการโขลกโบราณนะคะครกนี่ขาดไม่ได้เราจะโขลกให้ละเอียดรวมกันก็จะได้ลักษณะของเครื่องแกงเป็นลักษณะนี้นะคะ อย่าตกใจว่าดำจริงๆแล้วเวลาคั่วมันไม่ดำเวลามาผสมรวมกันเขาจะออกสีคล้ำนิดนึงแต่ตัวนี้แหละเคล็ดลับความอร่อยอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อเรามีเครื่องปรุงรสแล้วมีเครื่องแกงแล้วมีเครื่องปรุงหลักแล้วนะคะทีนี้ตัวนี้แหละที่จะเป็นเครื่องตกแต่งทำยังไงนะมันถึงมีสีแดงของขนมจีนน้ำพริกนะคะวิธีง่ายๆก็คือ เราจะนำกระเทียมซอยนะคะกระเทียมซอยน้ำมันพืชมาเจียวให้มันเหลืองเหลืองสวยแล้วเราช้อนเอา กระเทียมที่ลอยอยู่นะคะเหลืองสวยแล้วเราช้อนขึ้นมาพักไว้นะคะต่างหากแล้วน้ำมันที่ยังอยู่ในกระทะเราปิดไฟให้น้ำมันมันยังคงร้อนอยู่นะคะหรืออุ่นแล้วเราก็จะนำพริกนะคะตัวนี้เป็นพริกแห้งป่นละเอียด จะใช้วิธีการโขลกแล้วก็ร่อนด้วยตะแกรงให้มันได้ผงที่ละเอียดมาแล้วมาผัดกับน้ำมันนะคะ สุดท้ายเราก็จะได้เหลือเป็นน้ำมันผัดพริกอย่างนี้นะคะ เพื่อจะโรยหน้าขนมจีนน้ำพริก อันนี้นะคะครูจะแนะนำสิ่งที่จะทำให้มันอร่อยยิ่งขึ้นของขนมจีนน้ำพริกก็คือการเพิ่มรสชาติด้วยการเติมน้ำมะนาวแล้วก็น้ำมะกรูดนะคะนี่เคล็ดลับนะคะไม่งั้นไม่ไม่บอกกันง่ายๆน้ำมะกรูดนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะเพราะความหอมของมะกรูดจะลงไปยัง น้ำพริกของขนมจีนก็จะทำให้อร่อยกลมกล่อมแล้วบางคนทางบ้านอาจจะสงสัยนะคะผู้ชมสงสัยว่าทำไม อาจารย์ไม่นำน้ำน้ำมะนาวน้ำมะกรูดเนี่ยผสมลงไปยังเครื่องปรุงรสเลยหรือน้ำปรุงรสอันนั้นเลยไม่ได้ค่ะเพราะว่ามะกรูดกับมะนาวเนี่ยมันจะมีน้ำมันของผิวมะกรูดหรือมะนาวถ้าเรานำไปเคี่ยวให้ร้อนเนี่ยมันจะทำให้ขมนะคะแล้วก็จะไม่ได้กลิ่นหอมของมะนาวและมะกรูดซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของขนมจีนน้ำพริกนะคะตัวนี้เป็นการปรุงรสเพิ่มแล้วอีกตัวหนึ่งที่สร้างเอกลักษณ์ของขนมจีนน้ำพริกเมื่อดูแล้วรู้เลยว่าตัวนี้ไม่ใช่น้ำยาแน่ต้องเป็นน้ำพริกก็คือลูกมะกรูดเราต้องลอยลอยเพื่อเอกลักษณ์นะคะของขนมจีนน้ำพริก สุดท้ายความหอมของเขาจะกลมกล่อมยิ่งขึ้นก็คือการโรยผักชีลงไปนะคะ อันนี้เป็นการแนะนำขั้นตอนการทำขนมจีนน้ำพริกแต่ละขั้นตอนอย่างละเอียดที่อาจารย์ได้พูดมานะคะทีนี้จะไปดูวิธีการทำของอาจารย์ว่าเมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้แล้วเครื่องปรุงแต่ละขั้นตอนแล้วเราจะทำขนมจีนน้ำพริกอย่างง่ายๆแบบไหนนะคะก็คือวิธีการผสมขนมจีนน้ำพริกค่ะ